เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดนครพนมแล้วกัน
ค่ะ
นครพนมมันมีเรื่องน่าตกใจคุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นกลุ่มเพื่อนกันระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องมานั่งอยู่แถวแถวบ่อน้ำตกปลา
ใช่ค่ะ
บึงที่เลี้ยงปลาไว้ปรากฏว่าระหว่างที่พูดคุยกันอยู่แล้วไม่พอใจเพื่อนรุ่นน้อง14เป็นคนก่อเหตุคนเจ็บคือ12 14เนี่ยนั่งคุยอยู่กับกลุ่มเพื่อนๆปรากฏเหมือนถูกล้อชื่อพ่อชื่อแม่
ค่ะ ค่ะ
โมโหเดินกลับไปที่รถไปสูบน้ำมันจากรถมอเตอร์ไซค์ออกมาใส่ขวดแล้วกลับมาหาเพื่อนรุ่นน้องวัย12สาดน้ำมันใส่
ค่ะ
หลังจากนั้นจุดไฟเผาเลยฮะคุณผู้ชมโหดเหลือเกินภาพที่เกิดเหตุคุณผู้ชมเห็นบึงน้ำตรงจุดนี้ใช่ไหมฮะบึงน้ำจุดนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุบอกว่ามันมีกลุ่มวัยรุ่นไปนั่งสังสรรค์กันอยู่ตรงจุดเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเด็กที่รอดมาได้คุณผู้ชมฮะเพราะเขากระโดดลงน้ำนะ
ค่ะ
เขาก็เลยไม่ได้ถูกเผาทั้งเป็นจนกระทั่งเสียชีวิตแต่บาดเจ็บถูกนำส่งโรงพยาบาลถามว่าทั้งหมดที่ไปนั่งอยู่เนี่ยมีใครอะไรยังไงกันบ้างคุณผู้ชมฮะแต่ละคนคุณผู้ชมลองดูดิ ทิกเกอร์ปามี่นนนโม4คนนี้นั่งอยู่ที่เกิดเหตุคนก่อเหตุก็คือปามี่คุณผู้ชมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ปามี่อายุ14ปีส่วนตัวของคนเจ็บชื่อว่าน้องนโม
ค่ะ
นโมอายุแค่12ปีเท่านั้นเหตุการณ์นี้เห็นบอกว่าระหว่างนั่งคุยกันอยู่4คนนโมเนี่ยดันมีการไปแซวปามี่ทำนองเพื่อนนะ
ค่ะ อืม
ล้อชื่อพ่อชื่อแม่ไม่ได้สนับสนุนนะฮะแต่ปามี่ก็โหดซะเหลือเกินเดินกลับไปที่รถไปสูบน้ำมันออกมาและเอาน้ำมันสาดเพื่อนจุดไฟแช็กเผาเลยแล้วก็กลับบ้านถูกไหม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เหตุการณ์นี้นโมตั้งสติกระโดดลงน้ำเพราะน้ำอยู่ใกล้ๆล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมฮะตัดภาพไปดูที่โรงพยาบาลหน่อยวันนี้เราไปดูอาการของนโมที่โรงพยาบาลคุณผู้ชมฮะและเราไปเจอแม่นโมด้วย
ค่ะ
แม่อุไรวันเล่าให้เราฟังบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาตรงๆนะตกใจเหมือนกันนี่ฮะสภาพน้องตอนอยู่โรงพยาบาลยังคงบาดเจ็บอยู่เลยเบื้องต้นวันนี้แม่เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงประมาณ6
อืม ค่ะ
โมงเย็นเนี่ยเห็นบอกว่าผู้ก่อเหตุเพิ่งเข้ามาพูดคุยกันที่โรงพยาบาล
ค่ะ
ยังไม่ทันได้พูดคุยอะไรกันมากอยู่ระหว่างการเจรจาอยู่เห็นบอกว่าบางช่วงบางตอนคุณแม่เองยังอยู่ในอาการตกใจแล้วก็เสียใจอยู่เลย
ค่ะ
วันนี้แม่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าลูกเนี่ยอาการบาดเจ็บถึงแม้ตอนนี้จะไม่สาหัสมากหมอบอกว่าต้องดูแลแผลไม่ให้แผลติดเชื้อคนก่อเหตุเองเข้ามาพูดคุยบอกเสียใจขอโทษแต่อย่างไรก็ตามตัวเองบอกว่าก็เดี๋ยวรอให้ลูกรักษาหายก่อนแล้วค่อยมาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งเอาฟังเสียงคุณแม่เขาก่อนฮะ
วันนี้ก็ถามนะ เมื่อวานนี้นัดแล้วใช่ไหมหลัง6 โมงเย็นมาเจอกันเขามาก่อนแม่เขาก็กลับก่อนอ้าว
ยังไม่ได้เจอกัน
ใช่ค่ะวันนี้ก็เลยเอ๊ะทำไงนี่ก็เลยคิดก็เลยโทรไปหาร้อยเวรอีกทีหนึ่งว่าเนี่ยทางโน้นอ่ะเขายังไม่มาคุยเลยนะแต่ถามว่าเขามาเยี่ยมไหมมา เขามาดูมาเจอพ่อพอดีก็ยังไม่ได้ตกลงอะไรกันเพราะว่าพ่อเขาก็เป็นคนที่เงียบๆจะคุยเรื่องอย่างเงี้ยจะไม่เป็นสาระเท่าไหร่ ก็เลยแม่ก็เลยโทรไปหาร้อยเวรอีกรอบหนึ่งร้อยเวรที่รับเรื่องช่วยประสานให้หน่อย ว่าจะเอายังไงเพราะว่า ก็สอบถามเจ้าหน้าที่แล้วว่าถ้าเกิดว่า เราไม่ลอมชอมล่ะมันจะถึงขั้นไหนสูงสุดที่น้องอายุ14 ปีจะโดนเนี่ย จะแค่ไหนจะถึงไหนถ้าเราคุยถ้าเราตกลงกันมันจะ เด็กอายุ14 ปีอนาคตมันยังแบบอีกไกลอะนะก็เลยบอกถ้างั้นก็ได้ค่ะได้ พอตอนบ่าย วันที่นัดไม่มาเนาะ ตอนบ่ายก็เลย ก็โทรมาอีกแต่ย่าไม่คุยละ ให้เป็นญาติอีกคนหนึ่งโทรมาคุยก็เลยถ้างั้น
คุณผู้ชมฮะวันนี้เองเนี่ยเราไปเจอกลุ่มเพื่อนๆของน้องแล้วก็ไปที่เกิดเหตุคุณผู้ชมลองดูหน่อยวันนี้เพื่อนเองบอกว่าตอนอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยมีน้องคนหนึ่งถูกไหมชื่อทิกเกอร์
ค่ะ
เนี่ยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแล้วก็ลองจำลองเหตุการณ์บอกว่าเนี่ยมันมีการสาดน้ำใส่ลักษณะก็คือตอนที่เล่นกัน
อืม
แล้วเล่นกันจริงๆเขาบอกมันไม่ได้อยู่ใกล้บ่อเท่าไหร่นะเดี๋ยวเอาบาร์ลงก่อนก็ได้ฮะ
ค่ะ
เนี่ยเขาบอกว่าสาดลักษณะแบบนี้แล้วก็วิ่งวิ่งไปนี่ฮะ
ค่ะ
น้ำโมกระโดดตุ้มลงไปแบบนี้เลย
เออ
เห็นใช่ไหม
ไอ้ดำไอ้ขาว
แต่ก่อนจะมาเป็นแบบนี้บอกมีการต่อว่ากันจริงก็คือแซวกันเรื่องชื่อพ่อชื่อแม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ล่าสุดวันนี้เราไปเจอน้องคนเจ็บก็คือน้ำโมใจดีมากอะน้ำโมบอกว่าอยากจะให้อภัยเพื่อนคนนี้นะ
อืม คือถามว่าโกรธไหมน้องก็พยักหน้าหงึกๆนะก็คือโกรธเพื่อนนี่แหละแต่ถ้าหากว่าให้อภัยเพื่อนไหมพร้อมที่จะให้อภัยเพื่อนแล้วก็เล่าด้วยจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าปามี่มาล้อชื่อพ่อชื่อแม่น้องนโมก่อนนะนโมก็เลยเหมือนกับว่าล้อกลับแต่เหมือนกับเป็นการหยอกล้อเล่นๆเฉยๆแต่ว่าปามี่โกรธจัดถึงขนาดเอาน้ำมันมาสาดแล้วก็จุดไฟเผาอะค่ะ
มาตกปลาเล่นนะครับ แล้วก็ปิ้งปลากินแล้วก็เล่นน้ำ เสร็จพักเหนื่อยเลยนั่งสูบบุหรี่ในห้องน้ำเนี่ย แต่ทีนี้ ผมก็นั่งอยู่เฉยๆแล้วปาล์มก็อยู่ดีๆก็พูดชื่อพ่อแม่ผม
อืมอืม
แล้วผมก็พูดคืน
อืม
แล้วปาล์มอยู่ดีๆก็ออกไปเอาน้ำมันตอนแรกผมก็ ไม่ได้คิดอะไรครับก็ล้อกันอยู่ปกติครับ เพราะว่าผมก็ ล้ออยู่ ล้อเหมือนแบบ
หยอกกันปกติอืม
ใช่หยอกกันปกติ
อืม
ผมไม่คิดว่ามันจะทำแบบนี้
อืมเสร็จแล้วก็ทำไงเราต่อ
เขาก็ออกจากห้องน้ำไปแล้วก็ ดูดน้ำมันมาเขาก็ จุดไฟใส่ฝาขวดปากขวดครับเขาก็บีบเล่นก่อน
อืม อืมอืม
ตอนแรกเขาก็บีบเล่นจนน้ำมันมันเหลือครับประมาณนี้ครับ
อืมอืม
แล้วเขาก็สาดใส่ผม
สิ่งหนึ่งที่วันนี้จริงๆเราไปหาครอบครัวของน้องปามี่ด้วย
ค่ะ อืม
คือคำถามที่เมื่อกี้คนดูก็ถามมาบอกว่าแล้วทำไมเด็กๆถึงมีไฟแช็กกันติดมือเมื่อกี้น้องพูดเองบอกว่าสูบบุหรี่กันในห้องน้ำ
ค่ะ ค่ะ แอบสูบ
แอบสูบบุหรี่
ค่ะ
12 13 14ผู้ปกครองต้องดูแลใกล้ชิดนะการกระทำที่ไปสาดน้ำมันใส่เพื่อนแล้วจุดไฟก็ผิด
อืม ค่ะ อืม
สูบบุหรี่ก็ไม่ควรเพราะยังเด็กอยู่
ค่ะ อืม
จบเรื่องนี้ฮะเพื่อนบอกเดี๋ยวจะให้อภัยกันแต่ขอให้ครอบครัวมาคุยกันหน่อยทั้งสองฝ่าย